คั้นส้มผักหมักน้ำมะพร้าวอ่อน บอกไว้ก่อนที่เด็ดเฮ็ดส้มผัก เฮ็ดง่ายๆจำได้เข้าใจคัก คั้นส้มผักใหญ่ตามาแบ่งปัน กะหล่ำปลีหัวนี่ยี่สิบบาท หอมหัวปาดครึ่งท่อนหย่อนใส่กัน มะเขือคืนหืนหึกระทึกขวัญ เอาเปลือกมันเม็ดในบ่ได้เอา เริ่มขยำน้ำเกลือคลึงให้ทั่ว ล้างน้ำหัวของผักที่มักขม อย่าเสียดายเดี๋ยวไม่ได้อารมณ์ การคั้นส้มผักดองต้องมีสูตร ใส่เกลือไหมจัดเต็มเข้มอ่อนๆ ข้าวเหนียวย่อนหนึ่งปั้นคั้นอย่าหยุด <laughs> ชูรสใส่ตามใจเพื่อนมนุษย์ ปรุงครบชุดบัดนี้สิใส่โหล น้ำมะพร้าวสูตรใหม่ใส่ถ่วมผัก คุณที่รักถ้ามักปักใจไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาฉลองใหญ่ ส้มผักใส่น้ำมะพร้าวเข้าแน่นอน <laughs> โอ้ย รออีกวันเดียวครับ แซ่บปัญญังพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเด้อครับเด้อ <laughs>
เรียบร้อย เลยอย่างสวยเลย <laughs> เดี๋ยววันเดียวได้กิน